สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่ายและสนุกสำหรับทุกคนครับ ผมมีเรื่องอยากจะแชร์เลยครับ คือช่วงบ่ายๆของทุกวันเนี่ย ผมจะรู้สึกง่วง สมองตื้อ คิดอะไรไม่ค่อยออก ทั้งที่ก็ดื่มกาแฟไปแล้วนะครับ
<laughs> เป็นอาการยอดฮิตของคนทำงานเลยค่ะ แต่มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วในวันนั้นทั้งวันได้ดื่มน้ำเปล่าไปเยอะแค่ไหนคะ
น้ำเปล่าเหรอครับ น่าจะแก้วเดียวตอนทานมื้อเที่ยงครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยก็ได้ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจมองข้าม นั่นก็คือ พลังของน้ำหนึ่งแก้ว และประโยชน์ต่อสุขภาพที่คุณอาจคาดไม่ถึงค่ะ
แค่การดื่มน้ำเนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์อะไรที่น่าทึ่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ นอกจากช่วยให้หายกระหาย
มีแน่นอนค่ะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเลย ที่บอกว่ารู้สึกสมองตื้อ คิดงานไม่ออก รู้ไหมคะว่า น้ำคือสุดยอดอาหารบำรุงสมองเลยนะคะ
จริงเหรอครับ มันช่วยได้อย่างไรบ้างครับ
ในสมองของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ถึง 75-80%ค่ะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายขาดน้ำ สมองจะทำงานช้าลงทันที ทำให้เราเสียสมาธิ ความจำไม่ดี การดื่มน้ำให้เพียงพอจึงเหมือนเป็นการ refresh ระบบ ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ช่วยให้รู้สึกสดชื่น และปลอดโปร่งขึ้นมากค่ะ
มิน่าล่ะครับ ที่คิดงานไม่ออก ที่แท้ก็เพราะสมองต้องการน้ำนี่เอง <laughs> แล้วมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ข้อนี้หลายคนน่าจะชอบ โดยเฉพาะคนที่รักสวยรักงาม น้ำคือสกินแคร์จากธรรมชาติที่ดีที่สุด
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก หมายความว่าถ้าดื่มน้ำเยอะๆ ผิวพรรณก็จะดีขึ้นไปด้วยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ การดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้เซลล์ผิวจากภายในโดยตรงเลยค่ะ ช่วยให้ผิวของเราดูอิ่มน้ำ ยืดหยุ่น ไม่แห้งกร้านง่าย และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ
สุดยอด เรียกว่าหล่อสวยจากภายใน แถมยังประหยัดอีกด้วยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ น้ำเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายค่ะ
เรื่องท้องผูกนี่ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานะครับ
แน่นอนค่ะ การดื่มน้ำน้อยเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักเลย เพราะน้ำจะช่วยทำให้อาหารเคลื่อนตัวในลำไส้ได้ดี และทำให้อุจจาระนุ่มลง ขับถ่ายได้สะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ไตทำงานดีขึ้นในการกรองของเสีย และลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วประโยชน์เยอะจริง ๆ แต่ปัญหาสำคัญของหลาย ๆ คนเลยก็คือ มันลืมดื่ม พอจะมีเคล็ดลับง่ายๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เป็นวิธีง่ายๆ ที่ใครก็ทำตามได้ ข้อแรกเลยคือตื่นนอนตอนเช้าให้ดื่มน้ำก่อนเป็นอย่างแรก 1-2 แก้ว เพื่อปลุกร่างกายให้สดชื่น ข้อ 2 หาขวดน้ำสวยๆ มาวางไว้บนโต๊ะทำงาน หรือในที่ที่เห็นได้ง่ายๆ การมองเห็นบ่อยๆ จะช่วยเตือนให้เราจิบน้ำได้ตลอดวันค่ะ ข้อ 3 ลองเพิ่มรสชาติให้น้ำเปล่า ถ้าเบื่ออาจจะฝานเลมอน แตงกวาหรือใส่สมุนไพรอย่างใบมิ้นท์ลงไป จะช่วยให้รู้สึกสดชื่น และอยากดื่มมากขึ้นค่ะ
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะการมีขวดน้ำส่วนตัววางไว้ใกล้ๆเนี่ย ผมว่าช่วยได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ และอีกวิธีที่ช่วยเช็คได้ง่าย ๆ ก็คือ การสังเกตสีปัสสาวะของเราเอง ถ้าสีเข้มจัด แสดงว่าร่างกายเริ่มขาดน้ำแล้ว แต่ถ้าสีเหลืองอ่อนๆ ใสๆ ก็แปลว่าเราดื่มน้ำได้ดีแล้วค่ะ
เข้าใจง่ายและชัดเจนมากครับ วันนี้ได้ความรู้เรื่องการดื่มน้ำแบบเต็มๆเลยครับ จากที่เคยคิดว่าเป็นแค่เรื่องธรรมดา ตอนนี้รู้สึกว่าต้องหันมาใส่ใจให้มากขึ้นแล้ว
ยินดีค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ที่จะสร้างสุขภาพที่แข็งแรงให้เราได้ในระยะยาว
จริงอย่างยิ่งครับ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆในวันนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ